ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการต่อ การใช้งานนะครับของ motor Hitachi นะครับ เรามาเริ่มเปิดบล็อกกันเลยนะครับ ครับ เมื่อเราเปิด บล็อกมานะครับ เราจะเห็น connection nameplate ที่ติดมากับตัว cover นะครับ จะสังเกตได้ว่าจะมีการใช้ไฟนะครับ อยู่ที่สองแหล่งจ่ายนะครับ ก็คือมี สามร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วก็ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ไปที่สามเฟสนะครับ และเราจะมาต่อกันที่ สองร้อยยี่สิบ นะครับ ปกติ motor ตัวนี้จะต่อมาให้นะครับ ที่ สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับ เราจะทำการต่อใช้งาน ที่ไฟสามเฟส สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ก็คือวงจรฝั่งนี้นะครับ วิธีการต่อนะครับ เราจะต้อง คลายน็อตทั้งหมดออกเลยนะครับ แล้วก็แผ่นเพจจะต้องคลายออกก่อนนะครับ เรามาเริ่มต่อกันเลยนะครับ เมื่อเราถอดแผ่นเพจนะครับ แล้วก็ถอดน็อตออกทั้งหมดนะครับ ในการเอาหัวเทอร์มินอลไว้แบบนี้นะครับ โดยวิธีการใช้ตัวแผ่นเพจนี้นะครับ วางข้างบนเลยนะครับ นี่ครับ วางต่อกันแบบนี้ทั้งหมดสามตัว เมื่อเราใส่แผ่นเพจทั้งสามแผ่นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราเอาแหล่งจ่ายนะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ นะครับ ตัว U V แล้วก็ W นะครับ ครับ นี่คือแหล่งจ่ายของเรานะครับ สีแดงนะครับ ให้เป็นตัว R นะครับ สีขาวนะครับ ให้เป็นตัว S ก็สีดำนะครับ สายสีดำ ให้เป็นตัว T นะครับ เอาสายสีแดงนะครับ เข้ากับตัว U ก่อนนะครับ สีขาวนะครับ เข้ากับ V นะครับ ก็สายสีดำนะครับ เข้ากับตัว W นะครับ เมื่อเราต่อเสร็จนะครับ ให้เราทำการไขแน่นนะครับ ทุกจุด เมื่อเราไขแน่นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราทดสอบอีกรอบนะครับ เพื่อเป็นการลดการผิดพลาดในการต่อสายนะครับ เริ่มจากคู่แรกเลยนะครับ สายสีแดง R นะครับ ต้องมาจ้ำกับตัว U กับตัว Z นะครับ สายสีขาวนะครับ คือตัว S นะครับ เข้ามาจ้ำกับ V แล้วก็ตัว X นะครับ ท้ายสายสีดำนะครับ ตัว T ต้องมาจ้ำ คู่กับ ตัว W แล้วก็ตัว Y นะครับ เมื่อเราทดสอบ ทดสอบเรียบร้อยนะครับ ให้เราต่อสายกาวนะครับ ความปลอดภัย ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการต่อแบบ เดลต้านะครับ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สามเฟสนะครับ จากนั้นเราก็ทำการ ปิดบล็อกไว้นะครับ